มี เขาคือพ่อของสามนอ อันนี้ รับบทเป็นองค์ศรีสุริยะ โดยคุณศักดิ์ชัยบารมีครับ และติดตามมาด้วยนางเอกสาวคนสวยครับน้องออยตรีชดา รับบทบาทเป็น ราชธิดาองค์ภคินี วันนี้จะเป็นวันเลือกคู่ครับระหว่าง ราชโอรสราชบุตรต่างแคว้นต่างแดน มายกหอกถ้าใครทำสำเร็จจะได้ภคินีเป็นคู่แต่งงาน ติดตามไปด้วยสองนางสนมครับออนอุมาและรัศมี และติดตามมาด้วยดาวร้ายว่องสันไล วันนี้ครับ รับบทบาทเป็นขุนพิเรน ราชบุตรแห่งเมืองศรีเทพครับ ฉากนี้เป็นฉากรวมหลายๆเมืองเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญครับ ติดตามมาด้วย น้องพีทศักดินาบารมี หลายหัวมุมเมืองครับจะต้องมาณที่แห่งดินแดนนี้ เพื่อมายกหอกใครทำสำเร็จก็จะได้ภคินีเป็นคู่แต่งงาน และพบกับดาวร้ายห้ายอครับยอดยุทธอยู่ยั่งยืน ค่ำคืนนี้ คุณอ้ำรับบทบาทเป็นบัลลาเทวะ
องค์ชัย สุริยะ ผู้ยิ่งใหญ่ ประกาศเงื่อนไข เลือกคู่ ใครยก ทวนได้ ให้เราดู จะยกลูกเป็นคู่ สุขี
เราพระคี นา ในความรู้สึก ของใด อันเนื้อคู่ จะเป็นใคร ยังทุกข์ พระไทยเป็นที่
เราผู้สูงส่ง แห่งวงศา โอรส ราชางเชื้อชาติ เราอยากเป็นใหญ่ นี่ใครก็ต้องขยาด อยากมี ณอำนาจเมืองนี้
กระหม่อมสิทธา ขอเอ่ยว่าเธอ องค์บัลลาเทวะเตรียมไว้ ตำแหน่งเนื้อคู่ ไม่ใช่ใคร พระองค์และใช่ขอชี้
ดวงเราไม่ดิ่งทุกสิ่งจะดล ส่งให้เราน่าเป็นคน ได้คู่ ได้เธอแน่ๆฟังนะแม่อีหนู พี่จะได้เป็นคู่ สุขี แม้ไอ้ทวนแค่นี้ ยกไม่มีทางหนักเชื่อพี่เหอะแม่พัก ที่นี้
คุณพ่อสังชัยรับรางวัลด้วยครับ
ใจไปหน่อยนึง
นี่ลุกไปไหนกันเนี่ย เออ รับรางวัลก่อนครับ
ขอบคุณวาจารย์กระดกทิ้งด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
นี่ต่างคนต่างแยก
องค์ชัยสุริยะ พร้อมด้วยราชธิดาของข้าพเจ้า จะได้มีการเลือกคู่ แต่ประเพณีของเสด็จพ่อ จะไม่เหมือนแผ่นดินอื่น พ่อนั้นจะมีทวน อยู่บนพานทองถ้าหากแม้นว่ากษัตริย์ทุกๆคนต่างแผ่นดินยกทวนนั้นขึ้นมาได้ เจ้าก็ต้องยอมรับ บุคคลคนนั้นเป็นคู่ครองนะลูก
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันก็เชื่อมั่น ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเมืองเราจะนำพาคนดีๆมาเป็นคู่ครองของหม่อมฉันเพคะ
ขอเดชะทรงได้โปรด
เจ้ามาจากแผ่นดินใดกันหรือ
ข้าพเจ้านามว่าองค์กษัตริย์บัลลาเทวะที่มาในครั้งนี้ต้องการจะมายกทวนเล่มนั้นแม่พักที่นี่เอ๋ยวันนี้เธอเป็นของพี่แน่ไม่มีทางเป็นของไอโอรสกุ้งแห้งแขนนิดเดียวแน่นอน
ในขณะนั้นเองราชบุตรขัตติยะแห่งแผ่นดินทศยันก็ควบขี่อาชาพรายทวีปมงคล
ข้าพเจ้าราชบุตรขุนวิเรน จากเมืองศรีเทพมาพระบาท
มาถึงณแผ่นดินของศรีสุริยะ เพื่อจะมายก หอกอัคคีพินาศในเมืองนี้
พ่อพลายมงคลทวีป บัดนี้ข้าถึงณยังแผ่นดินของสตรีที่ข้าต้องการ เจ้าไปพำนักพักรอข้าข้างหน้าเมื่อสิ้นกิจแล้วข้าจะเรียกเจ้ามารับข้าเชิญเถิดพายมงคลทวีป
บัดนั้นพลายมงคลทวีปก็ ไปเข้าสู่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเอาม้าไปเก็บแล้วตัวมึงนะออกมา แหม ควบขี่อาชามาซะอย่างดี
อยากจะรู้ว่ามีใครมาอีกใครกันเนอะที่จะมาอาสายกทวน มีแต่พวกผอมแห้งแรงน้อย
ขอเดชะ กระหม่อมฉันมารับอาสา
อาสาอาสา
อาสา
พร้อมด้วยองค์ราชกษัตริย์ต่างแคว้น จะมายก อะไรเขาเรียกอะไร
ทวน
ทวนทองกระบองใหญ่อันนี้
ทวนทองอย่างเดียวพอ
โอเค
นี่ลุง แกขนาดนี้เราจะมายกทวนไหวเหรอ
ถ้าเรื่องเดี๋ยวมันตีได้ดักด่า
ท่านอย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจไปเลย เหล่าวีและบุรุษต่างแคว้นอีกตั้งมากมาย
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกรุ่งฟ้า
มันเหลือเกิน
และศิลปินของเราครับ
น้องมอส
น้องมอดปรีดา
ครับ
ไหนกันเล่าทวนเล่มที่ว่าข้าพเจ้าอยากเห็นเหลือเกิน
รอสักครู่เถิดพวกท่าน
อันถวยทอกของพระองค์ท่านอะไร ทวน
ทวนทอง
ทวนทองของพระองค์ท่าน
นี่เจ้าจะมาเลือกคู่ด้วยเหรอ
ว้าวทำไมกระบอกฉันไม่มีสิทธิ์หรือไงพะยะค่ะ
รุ่นนี่รุ่นมึงยังไหวอีกเหรอ
ก็ เจ้าเห็นหน้ามึงแก่ขนาดนี้
หมั่นไส้เจ้าองค์นี้ซะแล้ว
เดี๋ยวเราให้ศิลปินรับรางวัลกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
แม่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  พอได้แผงเขาหน่อยไอ้นี่ทำเป็นเล่น
เรียบร้อยเพคะเสด็จพ่อ
ถ้าฉะนั้นแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลา เจ้ามหาดเล็ก จงรีบเร่งไปนำทวนและพานทองออกมาณบัดนี้
ไป
ข้าพเจ้าได้ทราบข่าวมาว่า อันทวนอัคคีพินาศนี้
มหาดเล็กได้นำหอกอัคคีพินาศ ใส่พานมาณหน้าท้องพระโรงหลวง
เห็นอะไรไหมน่ะ ทวนเล่มแค่นั้นพะโถใครก็ยกได้เด็กอนุบาลยังยกขึ้นเลย
เอาเถิด
ใช่
ใครจะรับอาสายกเป็นคนแรก
ขอเดชะกระหม่อมขอยกคนแรกพะยะค่ะ
เชิญเถิด
ซุปเปอร์ฮีโร่มาจากดินแดนแคว้นทวีปตะวันออก
โอ้โห
เป็นนักกล้ามนะครับนักเพาะกาย มายกหอกโดยเฉพาะ
โอ้โหสุดยอด
ไป ขอที่ฉันก็หม่อมขออาสาเป็นคนยกทวนคนแรก มันจะหนักสักแค่ไหนเชียว
เสด็จพ่อแต่ถ้ายกได้หม่อมฉันไม่แต่งนะเพคะ
เติ้ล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 
อะไรครับ
เขาให้รางวัล
แป๊บนึงขอได้นะ
ไปให้รางวัล
ขอได้ชาพระองค์ท่านไหมครับแป๊บนึงกล้ามไหลเดี๋ยวก็ผมโกยกล้าม
โอ้โห
อ้าวนี่ นี่สนิทกัน
ถามเขาด้วยเขารู้จักมึงหรือเปล่า
สนิทกันสนิทกัน My name is
ไอต้น
Thank you Thank you ฝรั่งยังรู้จักกูมึงคิดดูดิ Thank you อายาแทง the eye เอีย เจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ถามอีกทีว่ารู้จักเราหรือเปล่า
อาร์ ไอ Super Star Thailand number one My name is
ไอต้น
I Thank you Thank you Thank you very much เป็นไงกูว่าลิเกเล่นให้ต่างชาติดูเป็นไงล่ะ
อ่า
ขอเดชะอ่ะใครครับเนี่ยโอ้ครับพี่แนท My name is
เฮ้ยไม่เอาไม่ใช่ฝรั่ง
ไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งขอบคุณมากนะขอเดชะถ้าเกิดว่าทวนนี้
ไอ้นี่
ไม่มีใครยกได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่มีใครแม้สักคนที่จะยกได้
เอาเลยหมอถือมาพร้อมพานเอามาวางยังไงอะ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
อ๋อจะแสดงให้สุดฝีมือ
เขาหมายถึงให้ยก
ยกทวน
ออกพาน
เอาแค่ทวนแต่นี่ถ้าเกิดว่าพระ
เอาแค่ทวนออกจากพานให้ได้
ถูกต้อง
อ๋อ ได้ก็หม่อมจะลองยกพระเจ้าค่ะเดี๋ยวเราให้น้องมิสเตอร์แนทเขารับรางวัลให้เรียบร้อยก่อน
เพราะว่าทวนเล่มนี้เป็นทวนที่มีอาถรรพ์จะติดติดอยู่กับพานนี้ตลอดมาประมาณร้อยกว่าปีแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
ใช่ใครเขาหยอดกาวไว้เปล่ามันติดขนาดนั้นน่ะ
เขาหล่อติดกันไว้เลยหรือไงพระองค์ ร้อยกว่าปีเชียวนะ
ขอบคุณมากครับถ้าอย่างนั้นก็หม่อมไม่เสียเวลาขอยกเลย แล้วเสียงสาดเดรชา
เฮ้ยอธิษฐาน
อธิษฐานสันดานมา
เฮ้ย
ถ้าเรามี บุญญาบารมีที่สร้างสม ให้ยกทวนขึ้นมาทันทีทันใดนะบัดนี้
โอ้ยเนื้อเยอะเนื้อมาเต็มด้วย
เนื้อเยอะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เป็นไง
ทาแป้งก่อนครับโปะแป้งครับ มาจากโอลิมปิกครับยกไปเลยอึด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 
เล่นกล้ามมาไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เป็นยังไง
ยกไม่ได้พี่ค่ะ
บอกแล้วว่าเจ้ามีบุญญาธิการ
อืม
เหมือนเหมือนดีใจนะยกไม่ได้เหมือนดีใจ
ทางนั้นกระหม่อมฉันเอง เออเอาเอาเอามึงเอาก่อนโอเคโอเค
พี่ พี่จ๋า ยกเร็วๆหน่อยได้ไหมจ๊ะฉันจะคลอดแล้วจ้ะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้ท้องเป็นกล้าม
โอ้
โอ้ยมารยาทงาม
ต้องมีความเคารพ
ระวัง
ไสยศาสตร์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ต้องมีความเคารพ
ใช่
อันนี้ชาวคแมรครับต้องเล่นของหน่อยครับ
ปรำไปกรำปุรมรตกเรา
นี่
ตำเรกระปังนังกระบรัง ปริงปริงกลองเพนามาเร็ว ไอ้เราเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
อืมอืมอืม อ๋อจีฉันจะไปกันตรงนี้จะไปตรงนี้ว้า อืมอืมอืม อย่างนี้มาได้จะไปที่กับรู้มาเลยมาที่กับรู้ที่
เป็นอะไรของมัน เฮ้ย อะไร
เรียกของ
ยกก็ยกเลย
เรียกของเรียกครู
และแล้วและแล้ว และแล้วเขาจะยกแต่ว่าตดดังแตก ยกขี้แตกเลย
ขอเดชะ
เป็นไง
ว่าอะไร
กระหม่อมฉัน ข้าศึกตีหน้าด่านแตกวันนี้ขี้ปริผมไม่ต้อง
ยังไม่มีใครยกได้สักคน
ข้าพเจ้าขุนวิไลนะ
เชิญท่านขุนวิเรน
ชื่อมึงก็พี่เลนอยู่แล้วมึงจะยกได้เหรอ
เรื่องของกู ขอแค่นี้ไปขนามือกูดอก
เอวบางล่างน้อยจะไหวเหรอ
โอ้มันก็ไม่แน่หรอก
มีมีกล้ามใหญ่ยังยกไม่ขึ้น
โอ้ไอ้โถ่ไอ้นั่นมันกล้ามปลอม
มึง
หลังหลังค่อมหลังค่อมด้วย
เหรอ
กินกินสไลด์ก่อนไหมเผื่อจะช่วยได้
ดีกว่า เออ
สาธุเพียบ
แพรบโอ้โหมีแพรบด้วย
และแล้วและแล้วและแล้วเฮ้ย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 อบึดจำบึดอบึดจำบึดอบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เออเออ อ่ะจะ
อบึดจำบึด
โอ้หน้าแล้วเกินหน้าถีบแล้วเกิน
ไอชิบหาย ขอให้มายกพวนมาบึดจำบึดหน้าเวที
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ท่านลองยกให้สุดข้าจะบอกทิ้งให้
สุดแล้ว
ท่านยองยกให้สุดแรงเลย
เออ
ยกให้สุดแรงเลย
เอาใหม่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 อีกทีอีกที
ลองใหม่ครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 ยกได้ยังไม่ใช่ยกล่าง
เฮ้ย มึงยกยังไง ทวนหลุดจากพานแล้วเลย
ไหนบอก
เอ๊ะสิ่งนี้มันหยิบได้วะ
อ้าวหยิบได้ตรงนั้นนะ
ไอ้ที่เป๋ง
อ๋อ ไม่ใช่
ไอ้ตอนยกมันยกอะไรไม่หยิบง่าย
ถ้าเกิดหยิบหยิบได้แต่ถ้าเกิดยกก็ยกไม่ได้ไงอ๋อถ้าหยิบหยิบได้
ไอ้จังขวาก็อยู่คู่กันดีๆเสร็จทำเลย
ในเมื่อไม่มีใครยกได้ถ้าอย่างนั้นเราองค์กษัตริย์บรรลาเทวะขออนุญาตเป็นผู้รับชัยชนะในครั้งนี้ก็แล้วกัน
เชิญเถิดท่าน
แล้วนึกถึงแปะกิมแชร์
อ้าว
คุณคุณพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วนึกถึงชาวปากีสถาน ในทุกที่ สาธุขอให้เรามีบุญด้วยครับ
อ่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยกมือเดียวยกมือเดียวด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เออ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 จะมาเออเออเออจะมาเออเออ ไม่ไหว ไม่ไหว ให้ทำไมกูยกไม่ได้วะ
คงเหลือข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้ายขอกราบประทานอนุญาตพระเจ้าค่ะ
เชิญท่านเถิดหากแม้ว่าท่านมีบุญญาธิการ หอกเล่มนี้จะคู่ควรอยู่ติดกับเจ้าตลอดไป
เจ้าทวนอัคคีพินาศเลย ข้าพเจ้ากษัตริย์ขัตติยะ แห่งแผ่นดินของทศยัน หากแม้นเจ้าเป็นศาสตราอาวุธที่มีชีวิตและจิตใจ จะเลือกผู้ที่คงคุณธรรม ถึงสามารถนำเจ้าไปครอบครอง จงไปอยู่กับข้า และสร้างผลประโยชน์ให้กับแผ่นดินในภายภาคหน้าด้วยเถิดข้า ขัตติยะแผ่นดินทศยัน จงไปปกครองแผ่นดินนั้นกับข้าที่เถิด
ด้วยบุญญาธิการของขัตติยะเขายกหอกอัคคีพินาศได้
เออเออเออก็เป็นแถวงงไปไม่ได้ยังไงอ่ะ
นี่เจ้ายกทวนของข้าได้จริงๆหรือขัตติยะ แสดงว่าทวนเล่มนี้ สมควรแล้วที่เป็นทวน คู่ใจกับเจ้าขัตติยะ เราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วจะไม่คืนคำ ด้วยณบัดนี้เจ้ามีชัยชนะยกทวนได้ เราจะยกลูกสาวของเราให้ไปอยู่กับแผ่นดินของเจ้ามีลูกมีหลานเมื่อไหร่ให้คนส่งข่าวมาบอกกับข้าโดยเร็วที่สุดขอให้เจ้ามีความรักยังโชคดี
รับที่เก้าพะยะค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจ้ากระหม่อมยกพานได้ได้อะไรไหม
ไอ้ขัตติยะเอ๋ย อย่าเพิ่งทะนงตรงไปว่าจะได้ครอบครองนางทั้งชีวิตโลกนี้อะไรมันก็ไม่แน่ระวังให้ดีเถิดสักวันหนึ่ง นาง จะไม่ใช่ของเจ้าแต่จะเป็นของเราแทน
ไป แล้วลาก่อน
วาจาสามหาว
แล้วดีใจกับท่านด้วย ที่ท่านยกได้
ขอบใจ
ถ้าเรารู้ว่ายกมือเดียวแล้วขึ้นเรายกไปนานแล้ว
อ้าว
โง่ไปยกสองมือไอ้ควาย
ข้าจะลองให้เจ้าจับสักทีไหมวันนี้เมื่อข้ายกขึ้นแล้ว ลองจับอีกสักทีหนึ่ง
อ่ะลองจับ
เดี๋ยวข้าจะส่งให้แล้วกัน
เพื่อ อ่าอ่าโอเค จับแดกสไลด์ก่อนให้เผื่อจะมีแรง
ข้าจะปล่อยแล้วนะ
เออ
รับไว้ให้ดี
เฮ้ย อะไรอะไรอะไร ฮะ เออโอเคเดี๋ยวกูให้
เฮ้ยหอกทับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เพื่อนยกไม่ขึ้นมาเพื่อนต้องให้พระองค์ยกให้ เอ้ย
เออ
คนเดียว ไอ้เหี้ยขี้ล้าง ห้องน้ำมันไกลขอโทษ
ไปทำความรู้จักกับสาวๆเถิด
ขอเดชะพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะก็กระหม่อมรู้ว่าตอนนี้พระองค์อยาก เออได้ความส่วนตัวเดี๋ยวก็หม่อมพาสาวๆทั้งสองคนไปคุยกันใต้ต้นป่าละเมาะดีไหมพระเจ้าค่ะ
ไอ้ต้น
อัคคีพินาศลูกพ่อ เองอยู่กับเจ้าเติ้ลก่อนนะลูก ยอมให้เขาจับเจ้าสักครู่หนึ่ง
ได้เลยค่ะ เออไม่บอกนี่แต่ทีแรกไอ้ว่องยงแทบตาย
ไปได้ไปได้แล้วกันเว้ย
ตัวเองให้นามว่าภัคคินี ท่านล่ะมีชื่อว่าอะไร
ข้าพเจ้าในนามราชบุตรขัตติยะ
ขัตติยะ
ณ บัดพญานี้เหมือนบุญพาวาสนาส่งให้เจ้าและข้าได้มาอยู่เคียงข้างกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าให้สัญญาชีวิตข้าจะเป็นของเจ้าและจะดูแลเจ้าเท่ากับชีวิตของข้าเอง
ข้าก็สัญญาเช่นกัน ว่าข้าจะเป็นมเหสีที่ดีที่สุดดูแลท่านและบุตรของเราให้ดีจ้ะ
บุญพาวาสนาส่ง เหมือนให้เรานั้น เขาบอกไว้ว่า หากแม้นข้าขัตติยะที่เคียงคู่กับภักคีดี ข้าจะมีบุตร ประดุจดังฟ้าส่งมาเกิด ข้าไม่รู้ว่าเขาจะเกิดมาเป็นเช่นไร แต่ให้เจ้ารู้ไว้ว่า ข้าจะดูแลเขา เหมือนที่ข้าดูแลเจ้า
พระบิดาเป็นคนดี พระมารดาเป็นคนดี ลูกออกมาย่อมดีอยู่แล้วเพคะ
เดี๋ยวรอดูกันเลย
สายทานหัวใจไหลรวมกัน องค์ภัคคินีและราชบุตรขัตติยะ
หล่อจังเลยวันนี้
วันนี้พี่หล่อไหม
หล่อ
เธอคนดีพี่แอบรักใจปอนปอนมันอ่อนไหวเธอรู้ตัวไหม มีใครคิดถึง ฟังถ้อยคำร่ำร้องที่รักน้องนั้นเป็นที่หนึ่งตริตราตรึง ซึ้งใจ โอ้ยเอ๋ย
ฟังคารมที่โอบล้อมใจยินยอมไปหมดแล้วตัวน้องคงไม่แพ้วรักพี่ยังหาย ยังน้องยังเชื่อใจ จะมาขอนะพ่อสามเชย จะลงเอยถ้าพี่ให้คำสัญญา
โอ้ย เจ้าเอ๋ย รักจังเลยแม่ตรีชดา
รุ่งฟ้า ออยถึงมา อยู่บารมี
ลมจงรอยไปบอกรักตรีชดาจงโปรดรู้ กระซิบเพียงข้างหูเฝ้าดูคนดี
เราสองใจรวมกัน จะยืนยันว่าน้องรักพี่ จากกี่ปี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป
โอ้ย เจ้าเอ๋ยรักจังเลยแม่ตรีชดา
รุ่งฟ้า คอยถึงมา อยู่บารมี
ลมจงรอยไปบอกรักตรีชดาจงโปรดรู้กระซิบเพียงข้างหู เฝ้าดูคนดี
เราสองใจรวมกัน จะยืนยันว่าน้องรักพี่ จากกี่ปี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป
เราสองใจรวมกัน พี่ยืนยัน ว่าน้องของพี่ จากกี่ปี ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป
ปรบมือให้กับความรักของเขาสักครั้งเถอะครับ
ขอบคุณครับ ขอพายมงคลทวีปออกมาหาข้าเถิด ไปเถิด
เมื่อกี้เงินร่วมทำบุญนะครับได้มาทั้งหมด แปดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท
พาข้ากลับแผ่นดินทศยันเถิด
เมื่อองค์ขัตติยราชได้นำพาพระราชธิดาอัคคณี ภคินีกลับสู่ดินแดนแคว้นทศ